สำหรับพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นนะครับในถุงลมผู้ป่วยที่เป็น ARDS นะครับ จะมีความผิดปกติอย่างไรบ้างนะครับ ในรูปนี้จะแสดงให้เห็น พยาธิสภาพที่เกิดขึ้น ได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยถุงลมของคนปกตินะครับ ก็คือฝั่งนี้นะฮะ ส่วนถุงลมที่ผิดปกติในคนไข้ที่เป็น ARDS นะครับ ก็จะมีลักษณะ ดังรูปทางด้านฝั่งด้านนี้นะครับ ซึ่งจะมีความผิดปกติอะไรบ้างนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในคนที่เป็น ARDS นะครับ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีการอักเสบนะครับ มีการทำลายของ เยื่อบุนะครับ เยื่อบุของหลอดลมนะครับ มีการลอกหลุดของเยื่อบุทางเดินหายใจนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าฝั่งนี้มีการลอกหลุดเนาะ ฝั่งนี้คือปกตินะครับ จากนั้นก็จะมีการทำลายนะ มีการตายของเอ่อ เอ่อตัว type one cell ของเยื่อบุ ผิวของถุงลมนั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัว type one cell มันมีหน้าที่ในการรักษาโครงสร้าง ของ ถุงลมให้ให้มีความแข็งแรงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยควบคุมการซึมผ่านของสารน้ำ และอิเล็กโทรไลต์ระหว่างถุงลม กับหลอดเลือดนะครับ ทีนี้พอมันเกิดการตายเกิดขึ้นร่วมกับการที่หลอดเลือดนะครับ หลอดเลือดมีความเสียหาย มีการ มีการ รั่วของน้ำที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยก็จะสามารถแพร่เข้ามาในถุงลม เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าในฝั่งที่คนไข้มี ARDS เนี่ยจะมีน้ำเพิ่มมากขึ้นในถุงลม ซึ่งการที่มันมีน้ำในถุงลมเนี่ยมันก็จะทำให้ เป็นฉนวนเป็นตัวกั้นระหว่างการแลกเปลี่ยนของออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างถุงลมกับในเลือดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีภาวะพร่องออกซิเจนตามมา นอกจากนี้นะครับก็จะสังเกตว่าเยื่อหุ้ม บริเวณผิวของถุงลมเนี่ยก็จะมีการสร้าง hyaline membrane เพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้ถุงลมมีความหนามากขึ้น การหนาตัวของถุงลมเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ เป็นฉนวนในการแลกเปลี่ยนก๊าซทำได้ยากมากขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีนะครับจะสังเกตว่าทางด้านฝั่งนี้ตัว interstitium เนี่ยมันจะมีความบาง คือหมายความว่าระยะห่างระหว่างช่องว่างเนี่ยจะน้อย ซึ่งการที่จะแพร่หรือการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างถุงลมกับเลือดเนี่ยสามารถทำได้ง่าย แต่ในคนไข้ที่มี ARDS เนี่ยจะมีความห่าง ของ interstitium เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นช่องว่างเนี่ยก็จะมีน้ำมี พวกไฟโบบาอะไรต่างๆเนี่ยมาแทรกอยู่นี้ ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการแลกเปลี่ยนเนี่ยมัน ทำได้ ยากทำได้ทำได้ลำบากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนแก๊สก็จะใช้เวลานานขึ้น นะครับ นอกจากนี้เองในส่วนของหลอดเลือดเองก็จะมีการอักเสบเพิ่มมากขึ้นหลอดเลือดนะครับ ก็จะมีการบาดเจ็บจากการอักเสบนะครับ มีการรวมตัวกันของ platelet พวกนี้เกิดเป็นภาวะลิ่มเลือดเกิดขึ้นในหลอดเลือดได้ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ พยาธิสภาพที่เกิดขึ้นในคนไข้ที่เป็น ARDS นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ